สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Bacon Sea อีกเช่นเดิม เราได้ วันนี้เรามาซื้อ Old Bag นะ Old Bag อันนี้ Old Bag นะ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะ ใช้เบลลี่เท่าไหร่ไม่รู้อะไปนับเอากันเอาเองแล้วกันนะทุกคน เรามาดูกันว่ามันคืออะไร <gasps> โอลมันคืออะไรเนี่ย โอ้ saber เหรอเนี่ย โอ้โหดาบอะไรเนี่ย โอ้ว้าว โคตรเท่ แล้วเราก็มีถุงเล แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะทุกคน เราไม่เอาไปจงไปแจกนะ เราจะลองไปรีวิวดาบ O S S B Blue นะ ก็เป็นสีฟ้านะ มันจะเหมือนกับอันนี้หรือเปล่านะ อันเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็น อีซ่าแบ็กนะไอซ่าอะไรสักช่างมันเถอะ ใช่แล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ปรับให้มันไม่ใช่โลโหมดนะ เพราะโลโหมดถ้ามันไม่สวยเลย มี skill Z ไม่มีหรอ ไม่มี skill หรอ ไม่มีหรอ มันไม่มี skill นะทุกคน เลยต้องไปฟันมันเองชอ อือหือโคตรโหดเลยนะ ชอ ถ้าเกิดทุกคนเลเวลเยอะแล้วให้ทุกคนไปเกาะน้ำแข็งนะทุกคน เกาะตรงนู้นน่ะ เกาะไอซ์ไอซ์นั่นน่ะ แล้วก็ไปตีที่มันไม่ใช่บอสนะ แต่อันนี้ก็คือบอสนั่นแหละ ซึ่งบอสดีโอมันอะไรนะ เขาเรียกง่ายๆว่ามันโหดเกิน นี่อะไรเนี่ย Quake X Dark Seller เหมือนจะเป็นผล Quake ผสมผลยามิที่เรามีนะทุกคน แล้วเนี่ย บอสเบคอน โอ้ my god เฮ้ยแต่ว่ามันก็ตายนะทุกคน กระจอก เฮ้ยแบบนี้โคตรดี เราจะลองไปตีบอสดีโอโรนัลโดกันต่อนะทุกคน รอ รอ เย่เสร็จละ ไม่ตายแล้วได้ไหมน่ะ ขี้เกียจโหลดเลย จะไปหาบอสดีโอโรนัลโดน่ะ มันเหมือนอมองอุสน่ะ ดูดิ แต่ว่ามัน เป็นผลอะไรเนี่ย เราเจอผลเกลือๆมากมายนะ เราจะมาลองสุ่มผลใหม่บ้าง รู้สึกเบื่อผลแสงนะ ไม่เอาเกลือนั่นน่ะ เกลือ เอาสุ่มอีก สุ่มอีก สุ่มไปเรื่อยๆ เมาส์มันชอบ double click นะทุกคน แล้วดูดิ EXP นี่มันเยอะมากเลย โอ้ มันเกลืออีกแล้ว เกลือตลอดเลย ไม่เอา ไม่เอา ขออีกรอบ ขอรอบเดียว จะไปตีบอสดีโอโดนัลโดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอะไรวะเนี่ย <gasps> ผลอะไรอะ อะไรก็ช่างมันกินไปเถอะ ใจฟรอนมันคือดาบ saber เหรอ อ๋อ น่าจะเป็นดาบของอะไรนะ แชงคูส ใช่ไหมอะ ใน Blox Fruits มันก็เหมือนกันนะ ใช้ได้นี่ แล้ว น่าจะมี skill นะ ไม่มีงั้นเหรอ เป็นไปได้ไงเนี่ย จะมาสุ่มผลได้ดาบเฉย อยากได้แบบ ยังไงอะ อยากได้เป็นแบบโยรุมันมีไหมเนี่ยช่างมันเถอะนะ เราจะลองไปตีบอสดีโอโรนัลโดนะทุกคน ได้ดู stat เรา โอ้โห เยอะมากมากเลย เอ้า แล้ว punch หายไปไหนอะ การต่อยมวยนะทุกคน นี่คือวิธีการขึ้นแบบถูกต้อง มีเจปโป้ชอชอเจปโป้ช่วยชีวิต ระวังนะทุกคน มันมีโอกาสเด้งสูง เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ อันนี้คือเรามารีวิวอะไรกันแน่เนี่ยทุกคน คือเป็นว่าเราจะมารีวิว saber มหัตภัยกันนะ อันนี้เหมือนจะเป็น แมกมาอเวก ได้ผลแมกมา กี่บาทไม่รู้นะเนี่ย โอเคทุกคน เอาเป็นว่าเรามารีวิวผลแมกมากันดีกว่านะ โอเค ผลแมกมาคือที่หนึ่งในจะอะไรเนี่ย ทำไมมันมีอะไรมากมายหลายประการเนี่ย ไม่ โห มีเยอะนะทุกคน แบบนี้นี่มันอะไรเนี่ย คงจะมีหลาย part เลย โห ได้อันนี้แล้ว ช่างมันเถอะ เราจะมาดู แมกมาเวก อ้าว มันไม่มี skill บอกด้วย ช่างมันเถอะ เราจะตีบอสดีโอแบบไกลๆนะทุกคน ช่า เอาดีโอไม่ตาย โอ้ย ไปเลย อันเนี้ยเป็น skill แบบปล่อยแสง อ้าวดีโอมันไม่ตาย โหเลือดมันเยอะมาก เราจะลองใช้บีไซก่อนช่า นี่มันเลเวล5เองนี่ แต่มันได้ EXP เยอะกว่าอันนั้นเยอะเยอะเลยนะทุกคน เราจะไปสำรวจเกาะนั้นกันทุกคน มันคือเกาะอะไรบางอย่าง ไปดูกัน โอ้โห นี่เราเป็น Friday Night Funkin' เลยเนี่ย รีวิวเยอะเกินจนไม่รู้จะทำปกคลิปไงแล้วทุกคน ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ คือแบบนี้ก็จะมีเซิร์ฟ VIP ให้ตัวเองนะทุกคน ฟรีนะ แล้วก็สามารถใส่ชุดนารูโตะ no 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 เอาเราติดพื้นนะทุกคนทำไงดี อ้าว โอเค ไม่ติดละ ไม่เอานะ โอเค นี่คือเซอร่าไอซ์แลนด์หรือเปล่า เซอร่าอะไรนะซิสเซอร์ช่างมาเถอะ นี่มันบอส บอสที่กระจอกที่สุด ดูดิเลือดเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาจะดูเลือดเฉยๆ มันเลือดเยอะจังเลยไม่เป็นไรเราเก่งเราเก่ง skill นี้จะเป็น skill ที่หล่อเท่และโหดนะทุกคนมาดู skill นี้บ้างดีกว่า มันเหมือนเป็นแบบ เป็นหินอะไรบางอย่าง มันขึ้นผุดตามตัวนะ โอ้ my god บอสกระจอกมาก แค่ใช้ skill นิดเดียวบอสก็กระจอกก็ตายละ อันนี้มันไม่มี skill เนี่ยดับ ช่างโอ้ แต่บอสมันก็ตายนะก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยแหละเรา ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม รอ โอเค100แล้วรีบๆออกมาซะ ใช่แล้วทุกคน ผลเนี่ยมันเป็นผลแมกมาอเวกนะผลที่หล่อเท่ใช้ได้เลย ซึ่งเราไม่ได้จะมารีวิวดาบ B ไซส์นะทุกคนเราก็แค่เผลอๆไปซื้อนะ ที่จริงเราก็อยากจะมารีวิวOld Back นะ คลิก to buy ทำไมมันคลิกไม่ได้วะหรือเงินหมด โอเคได้ Old Back ละเราไม่ได้ใช้นะทุกคนแล้วประเด็นคือได้2อันเพราะมันชอบ double click นะทุกคนช่างมันเถอะแต่ว่าคือดาบมันเท่มากเลยทุกคน เอาแบบทำหน้าปกคลิปนี่มันหล่อเท่เลยนะเนี่ย ดูดาบ Old Back Old คืออะไรเนี่ยเหมือน มันมาจากเรื่องอะไรเนี่ยเหมือนมาจากเรื่องอะไรนะ โตเกียวกูลหรือเปล่าไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ แต่มันจะหล่อเท่มากเลยทุกคน แล้วดูสิทุกคนเลเวลนี่โอ้โหมันเยอะมากเลยประมาณเท่าไหร่เนี่ย คือเลเวล max นี่ก็เยอะนะ ใช่แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปแล้วก็ต้องมีอำลาการบอก เลิกกับผลไม้ปีศาจแม็กกูมากูหรือแม็กมาอเวกนั่นแหละ เราจะมาสุ่มกันเลย คือมันใช้เงินโคตรน้อยเลย เท่าไหร่ได้โอ้ไม่เกลือ ไม่เกลือเลย ไม่เกลือเลย ไม่เกลือเลยดูดิไม่เกลือเลยไม่เกลือโอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะจากกันไปแล้ว คลิปหน้าเราจะมา ลองซื้ออันนี้ดูนะอีซ่าแบ็กเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนกับเลเวลที่เยอะมหาศาล บ๊ายบาย